สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยมาในคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อแรนดอมในวันนี้ ข่าวดีเรื่องความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เป็นแรนดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่เข้ามาฟังได้เลยนะคะ ก็เสียงไม่ค่อยมีต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครสนใจจองคิวดูดวงจองคิวได้นะคะ ผ่านไลน์นะ แอดไลน์มานะคะ แล้วก็ใครสนใจน้องโชคดี รุ่นนี้พิเศษนะคะ มี2วง เป็นไหมทองแล้วก็น้องเขียวนะคะ มีไหมทองแล้วก็น้องเขียวอย่างละ2วง สนใจก็สอบถามสั่งจองได้เลยนะคะ น้องสวยมากเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็น้องเขียวรุ่นนี้เขียวล้วนนะคะ สามารถทักสอบถามแล้วก็สั่งจองเข้ามาได้เลย แต่ชอบมากเลยอ่ะรุ่นนี้น้องระยิบระยับน้องงามตามากเลยนะคะ น้องงามตามากนะคะ โอเค ใครสนใจก็สอบถามได้น้องแหวนโชคดีแล้วก็ตะกรุดกำไลนะคะ ก็ทักสอบถามได้ เรามาดูประเด็นความรักเรานิดนึงนะคะ ข่าวดีเรื่องความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะ ไปดูกันสิ ขอดูสัก5ใบเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ 5ใบนะ เอาออกมา6ใบ <coughs> บางท่านถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของข่าวดีบางอย่างนะคะ อุ๊ยตายไพ่7ใบ <laughs> แม่หมอหยิบไพ่ยังไงเนี่ย คุณจะได้เจอมิตรเก่ากัลยาณมิตรเก่าๆ คนรักเก่าเนาะ คนที่เคยทิ้งให้คุณเหงาใจ คนที่เคยทิ้งคุณไปอ่ะ คนที่เขาไม่เหลียวแลคุณอ่ะ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ในส่วนของความรักเนี่ยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ เนี่ยนะคะไพ่ดีๆขึ้นมาก็มี นี่อันนี้คือไพ่ที่ดีนะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยเข้าใจกันดี อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะอยู่คนละที่กัน แต่ก็คุยกันด้วยความเข้าใจ คุยกันด้วยความรัก คุยกันด้วยความเมตตา มีแต่ความหวังดี มีแต่ความปรารถนาดีให้กัน และใครที่คุยกันมานานแล้วยังไม่ชัดเจนจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ บางท่านถ้าคบกันมานานแล้วนะคะ ยังไม่ได้มั่นหมาย ก็จะมีการมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้น อาจจะมีการไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ตกลงป่องชิ้นนะ คบกันอย่างจริงจัง และใครที่อยู่ในสถานะแอบรักแอบชอบนะคะ เราเองก็ยังอยู่ในสถานะเดิมอยู่นะ ยังแอบรักแอบชอบอยู่เหมือนเดิม อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่โอเค เขาอาจจะเหล่มองบ้าง ดูเราบ้าง แต่เขายังไม่ได้ มีความรู้สึกที่อยากจะเปิดใจคุยกับเรา อันนี้สถานะแอบชอบแอบรักนะคะ ก็ยังอยู่ในโหมดของความเหงาเหงาเคว้งเคว้ง แอบส่องแอบติดตามกันผ่านโซเชียลนะคะ แล้วก็แอบมองกันอยู่ห่างๆมากกว่า ส่วนสถานะคนโสดนะคะ ก็นะเราอาจจะยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจเป็นพิเศษ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาแนวเพื่อนแนวกัลยาณมิตรแนวคนคุยมากกว่านะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการที่เขาปล่อยให้เราเหงา เขาไม่ทักเรามา เขาไม่คุยกับเรานะคะ เห็นไหมคะรูปคนนี้ นั่งกอดเข่าน้ำตาซึมเหงาหงอยเศร้าสร้อยทีเดียว ไพ่ขึ้นมามีแต่ความโศกเศร้าความเหงาเนาะ บางทีก็เป็นเรื่องของความรักที่แบบยังไม่เข้าใจกันนะคะ มันเป็นเศร้าๆ มันเป็นเหงาๆ เหมือนเขาไม่ได้มาติดต่อเท่าที่ควรนะคะ เขาไม่ได้คุยกับเราเท่าที่ควร เขาทิ้งให้เราเหงาใจ เขาอาจจะเงียบหายไปนะคะ ถ้าเราเศร้าเนี่ยก็จงร้องไห้ให้พอใจ กอดตัวเอง สัมผัสกับความอบอุ่นจากภายในตัวเรานะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรา เขียนระบายความทุกข์ในกระดาษก็ได้ แล้วก็เก็บมันแล้วก็พับมันเอาไว้นะคะ ออกไปสัมผัสกับสายลมที่เย็นสบาย หรือออกไปสัมผัสกับสายแดดที่แสงแดดที่อบอุ่นนะคะ แล้วให้มันพัดความทุกข์นั้นออกไปจากเรา หรือใครที่เศร้าจริงๆ มันไม่ไหว มันเฮิร์ตจริงๆ ก็ปรึกษาคนที่เชี่ยวชาญ คนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำให้ความรู้กับเราได้นะคะ เนาะ มันอาจจะแบบเหงาๆ เศร้าๆ ช่วงนี้นะคะ มีคนส่องคุณด้วยนะ ส่องผ่านโซเชียลมีเดีย ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณ เฝ้ารอมองคุณ สังเกตคุณ สังเกตการอยู่ห่างๆ แต่อาจจะยังไม่ทำอะไรนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่แบบว่า ก็เอาคุยไป เราก็มี choice เขาก็มี choice นะคะ อาจจะมีการ return กลับมานะ เนี่ย คนที่เคยปล่อยให้คุณเหงาใจ คนที่ปล่อยให้คุณเศร้าเนี่ยจะ return กลับมาเจอกลับมาคุย หรืออาจจะนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยได้คุยกัน ที่เคยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ถ้าถามว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ไหม ใบเตยมองว่าอาจจะ คนรักเก่าหรือคนคุยเก่าเนี่ยคืออาจจะวนกลับมา return กลับมาแต่ปรับความเข้าใจกันได้ไหมก็อาจจะยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้แต่ว่าทิศทางก็คือมันจะมีเรื่องของการคุยกันอ่ะมันจะเคลียร์ใจกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะความเศร้าความเหงาความโดดเดี่ยวบางทีมันมาในรูปแบบของการที่เรา คาดหวังกับเขามากเกินไปนะคะคาดหวังกับเขามากเกินไปบางทีความทรงจำดีๆความสุขที่เคยผ่านมาเนี่ยอะไรที่มันทำให้เราสุขใจเราก็จำเอานะคะบางคนจะได้คุยกับเพื่อนเก่าได้เจอเพื่อนเก่าได้ทบทวนชีวิตได้เห็นสัจธรรมได้เห็นความผันแปรของชีวิตได้เห็นความสุขได้เห็นความทุกข์ได้มองมันด้วยความเข้าใจอ่ะเรามองมันด้วยความเข้าใจนะคะบางเรื่องเนี่ยความรักเนี่ยสถานการณ์ที่ตอบรับบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจปรารถนาเนาะ การเข้ามาของบุคคลที่3ความลังเลความคิดมากบางทีมันเกิดขึ้นนะคะใจมีหนึ่งใจเนาะหากอยาก ใส่หลายใจหากอยากมีความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมันก็ย่อมวุ่นวายตามมาการดับไฟตั้งแต่ต้นลมง่ายกว่าเวลาที่บันปล่อยให้มันลุกลามแม้นว่าเรา จะเรียนรู้หรือแก้ไขอะไรก็ตามนะคะการไม่สานต่อดีที่สุดความไม่สัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์ขออภัยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนรักสามเศร้านะคะอะไรที่มันวุ่นวายซับซ้อนถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไฟก็อย่าเอา มือของเราเนี่ยไปเล่นกับความร้อนไปเล่นกับไฟเพราะมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมันไม่ได้รับความอบอุ่นแต่มันยังเผาไหม้เราให้เราทุกข์ใจด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือตัวคุณเองจะต้องรู้ว่าคุณควรอยู่ตรงไหนคุณควรอยู่ในฐานะอะไรคุณควรให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบไหนโอเคถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เราให้เขาอยู่ในฐานะอะไรที่เราจะไม่ปวดใจที่เขาจะไม่ปวดใจเราจะต้องชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองโอเคถ้าเรารู้ว่าเรารักแล้วมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีไม่งาม รักแล้วเรายังไม่เห็นฝั่งฝัน เราเองก็ต้อง <coughs> จูนจิตจูนใจพยายามปรับและทำความเข้าใจและยอมรับความจริงแล้วในเรื่องของประเด็นความรักเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหากับเราเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยที่เรามองเขาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งโดยที่เราไม่ทุกข์ใจและเขาก็จะไม่ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยความทุกข์ส่วนใหญ่มันมาในรูปแบบของการคาดหวังถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าโอเคเราอยู่ในฐานะคนคุยก็ได้เราไม่ได้ทุกข์ใจเราไม่ได้เสียใจแต่มันก็จะมีโหมดที่แบบว่าคนเราอ่ะมันก็ต้องการความเคลียร์ความชัดเจนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คาดหวังแต่ลึกๆในใจเราก็มีความคาดหวังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบความเสียใจมันมาในรูปแบบของการคาดหวังเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าโอเคมันไม่มีทิศทางที่จะเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นก็ถอยออกมาตั้งหลักนะอยู่ในฐานะที่ เรากับเขาคุยได้แบบไม่เสียใจแบบไม่แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นยังคุยกันได้ไม่ใช่ว่าคุยกันไม่ได้นะแต่ทิศทางหรือการวางตัวเนี่ยเราจะต้องวางตัวให้เหมาะสมอันนี้สำหรับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้าใจกันดีอาจจะมีเหงาบ้างเพราะว่าอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้คุยกันแต่ก็จะเข้าใจกันในที่สุดนะคะประมาณนั้น ดูอีกสัก5ใบเนาะ ขึ้นมาเป็น Justice นะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบไหนกับเขา เขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณนั่นแหละ บางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดมานานนะคะ เหมือนยื้อยุดกันอยู่ ฉุดกระชากกันอยู่นะคะ ลังรั้งกันอยู่ บางคนก็ ความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วยทิฐิอีโก้ ไม่เปิดใจคุยกันแบบจริงจัง เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างหวาดระแวง แล้วก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ แล้วก็ ไม่เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมา ก็ประเด็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์เท่าที่ควร ถ้าถามว่าข่าวดีความรักเรื่องอะไรสำหรับคนมีคู่ก็โชคดีหน่อย ปรับความเข้าใจกันได้เข้าใจกันดี ส่วนคนที่โอเคเป็นสายโสดก็โอเคอาจจะมีคนเข้ามาคุยกับเราพอให้เราหายเหงา ส่วนคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยหรือว่ายังไม่ชัดเจนก็อาจจะแบบว่ายังไม่ชัดเจนอยู่นะ ก็ยังคุยกันลักษณะเดิมอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อนในลักษณะของสามเศร้า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ เราเองต้องปรับ ต้องจูน ต้องทำความเข้าใจและยอมรับความจริงนะคะ แล้วมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ วันนี้เราพิมพ์ 2323 นะคะ รับพลังงานดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ